สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับคุณครูหยกในคลิปวิดีโออีกเช่นเคยนะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนในหัวข้อการหารลงตัวและการหารที่ไม่ลงตัวนะครับ เด็กๆครับ เด็กๆลองคิดดูสิครับว่าการหารลงตัวเนี่ยเป็นยังไง และการหารแบบไม่ลงตัวเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ให้ลองคิดดูก่อนนะ อ่ะ stop วิดีโอ แล้วก็ลองคิดดูก่อนสัก สักหนึ่งนาทีนะครับ ให้ stop วิดีโอแล้วก็ลองคิดดูก่อนหนึ่งนาที เริ่มครับ อ่ะ โอเคครับ ทีนี้คุณครูก็จะมาอธิบาย มาอธิบายการหารลงตัวและก็การหารไม่ลงตัวให้นักเรียนฟังนะครับ เด็กๆครับ เด็กๆจำความหมายของการหารได้ไหมเอ่ยว่าการหารเนี่ยหมายความว่าอะไร จำได้ไหมครับ การหาร คือ การอะไร การแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับ โดย แต่ละกลุ่มต้องเป็นยังไง โดยแต่ละกลุ่ม จะต้อง มี จำนวน เท่าเท่ากัน นะครับ อ่า อ่านพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งอีกสักหนึ่งรอบสิ การหารคือการแบ่งกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจะต้องมีจำนวน เท่าเท่ากันนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างอันนี้เลยนะครับ การที่นักเรียนเห็นตัวนับเนี่ยบนหน้าจอเด็กเห็นเด็กๆจะเห็นตัวนับทั้งหมดสิบอัน เราแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละห้าอัน เด็กๆจะเห็นว่ามันแบ่งได้ สองกลุ่มนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วมันมีส่วนที่มันเหลือไหม เด็กๆลองดูซิถ้าถ้าเราเอาตัวนับสิบอัน มาแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละห้า มันมีมันมีส่วนที่เหลือหรือส่วนที่เกินนี้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีส่วนที่เกินอ่ะเราจะว่ามันจะเหลืออยู่ศูนย์อัน นะครับ ซึ่ง เมื่อเด็กๆน่ะเห็นว่าในการแบ่งกลุ่มเนี่ย มันไม่มีส่วนที่เหลือหรือส่วนที่เกิน เราจะบอกได้ว่าการหารในลักษณะนี้นะครับมันเป็นการหารที่ ลงตัวนั่นเอง นะมันคือการหารที่ลงตัว อ่า นะครับ ต่อมามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่ามันมีตัวนับอยู่ สิบสาม อัน เมื่อเราแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามอัน แบบนี้นะเนี่ย สาม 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 แบ่งเป็นกลุ่มแบบเนี้ย จะได้ทั้งหมด กี่กลุ่มครับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ จะได้ทั้งหมดอยู่ สี่กลุ่มนั่นเองใช่ไหม แล้วมันเหลือกี่อันครับ เด็กๆดูซิ ตัวนับ สิบสาม อัน เราแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสาม เด็กๆจะเห็นส่วนที่มัน เหลือออกมา อันนี้คือส่วนที่ มันเหลือใช่ไหม เออ มันเหลือ เหลือกี่อัน เหลือหนึ่งอัน เราเลยบอกได้ว่าการหารในลักษณะเนี้ย นะครับ ที่มีอันที่เหลือเนี่ย มันคือการหารที่ ไม่ลงตัวนั่นเอง นะครับ อ่ะ ทีนี้เด็กๆมาสังเกต เด็กๆมาสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบดูซิว่าการหารแบบลงตัวและการหารแบบไม่ลงตัวเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง นะครับ การหารแบบลงตัวและไม่ลงตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเอ่ย การหารแบบลงตัวเราจะบอกได้ว่า
อ่า
มัน
นิ่งเลย
จะ
เสียงนิ่งอยู่นี่ นี่คือมากตั้งแต่ละอ่า
ไม่มี
ไม่มีถึง
ส่วน
ผู้เราจะเป็น
ที่เหลือ นะครับ
อืม
มันจะไม่มีส่วนที่เหลือ
อีอี
อันข้างล่าง
อีออกจากแชทไปทำไมเข้ามาเมื่อกี้ออกไปทำไม
การหาร แบบไม่ลงตัวเนี่ยเราจะสรุปได้ว่า มัน จะมี ส่วน ที่ เหลือนั่นเองนะครับเราเรียกว่าการหารไม่ลงตัวอ่าเด็กๆรู้ไหมส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร ส่วนที่มันเหลือ เรา จะ เรียก ว่า เศษ นะครับ ส่วนที่มันเหลือเนี่ยเราจะเรียกว่าเศษนั่นเอง อย่างข้อนี้นะครับข้อข้อ ข้อด้านล่างเนี่ย มันเหลือหนึ่งใช่ไหมดังนั้นเราก็บอกว่า
อ่า
ในข้อนี้มันมีเศษอยู่ หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับถ้าเด็กๆเข้าใจตัวอย่างที่คุณครูได้พาเด็กๆทำไปแล้วนะครับให้เด็กๆลองมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบสี่และหน้าที่สิบห้าตรงนี้ดูซินะครับว่าเด็กๆเนี่ย จะสามารถ
ดูที่ ไปหมุน
ตอบคำถามคุณครูได้หรือเปล่า นะครับ
มาอย่าง
จะสามารถตอบคำถามคุณครูได้หรือเปล่า นะ